เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในMiniWorldBloxART Survival เอาชีวิตรอดนะครับ ในส่วนของวันนี้เราก็ ผมก็ได้ไป ตัดไม้มาบางส่วนแล้วด้วย นะ เรามาตัดไม้เพิ่มไปทำอุปกรณ์กันดีกว่า วันนี้เราจะลงเหมืองดีกว่านะครับทุกคน ขอตัดไม้สักครู่ จุด โอเคประมาณนี้ก่อนขี้เกียจแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็ ไล่เก็บสิ่งปฏิกูลที่ตกลงมาจากต้นไม้ ในส่วนของไก่ขอโทษนะจ๊ะ โอเคโอ้โหแตกเลยเหรอ โอเคได้ที่ย้อม เดี๋ยวเราจะไปเก็บอันส่วนของตรงนู้นกันก่อนดีกว่า โอ้มีฝ้ายด้วยนะครับตรงนั้นเราต้องรีบคราฟอุปกรณ์ละ ผมขออนุญาตคราฟก่อนละกันนะ ไม้นะครับผม ก้อนหินครับ แล้วก็ โอเคประมาณนี้ครับ เรามาขุดไอ้เจ้านี้กันก่อนดีกว่า เราจะต้องเอาไปใช้วาร์ปวางที่เราแบบ สมมติเราเจอป่าพวก jungle อะไรพวกนั้นนะเราก็ ไป mark จุดไว้ได้ เป็นป่าที่แบบ rare อะไรประมาณนี้ เมื่อกี้เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กใช่ไหม โอ้ตอนนี้เราไม่มีด้วยนะครับ ไม่เป็นไร โอ้กระเป๋าเต็มด้วย ไปเก็บของที่บ้านก่อนดีกว่า โอ้แถวนี้ฝ้ายเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ทำกันเลยดีกว่า อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ตรงนี้เราจะไม่ทำเราจะอุดเอาไว้เลย อุดอุดอุด แต่ถ้ามีอะไร ที่ผมอยากเอามาใส่ไว้ตรงบริเวณตรงนี้ผมก็จะเอามานะ ชีเมนโอ้ยตรงนี้เพียบเลย โอเคทำกล่องกันก่อนดีกว่า กล่องกล่อง กล่อง กล่องใช้อะไรบ้างลืม ใช้อะไรบ้างล่ะเนี่ย ผมชักจะไม่แน่ใจแล้ว ใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปดู หีบด้านล่างเรากันก่อนดีกว่า ว่ามันคราฟจากด้านล่างได้หรือเปล่า นี่ คราฟยังไงเนี่ย นี่ อ๋อ ต้องใช้แผ่นไม้นะครับผม คราฟได้แค่ในนี้ด้วยประเด็น อยู่ไหนเนี่ย คราฟเยอะนิดนึง 12 อัน โอเค เราใช้แบบนี้ดีกว่า ประหยัดพื้นที่นะครับ โอเค เราจะวางไว้ บริเวณตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็ปักหน้าถ้ำ ทางออกถ้ำ โอเค ศูนย์กลางถ้ำ เย่ ไป เก็บของกันหน่อยดีกว่า อ้าว achievement เฉยเลยครับ กดเมาส์ไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน โอเค เราก็เก็บของกันก่อน เนื้อดิบอะไรพวกนี้ก็ เอ้ย ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีขนด้วยนะ เนื้อหมู เขาเก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะครับ เก็บไว้ เก็บให้เรียบร้อย หนัง นี้ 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 จัดเก็บให้หน่อย โอเค ไป เราไป เอาฝ้ายมาปลูกทำเตียงกันดีกว่า อือหือ ออกมาก็ฝนตกเลยฮะ ผมขออนุญาตนะ เบิกไอ้พลุมาก่อน พลุฟ้าฝน ฟ้าฝน นี่ มันลำบากต่อการถ่ายทำคลิปอะครับ ขอไปด้วย ผมต้องใช้จริงๆ วิ่ เย้ ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วผมเอามาฝรั่งมาทำไมเนี่ย โอเค มา จุ๊บ นี่ damage เหลืองเข้าไป ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยแรง เท่ากันเลยนี่ หิน damage เท่ากันเลยเนี่ย เราเก็บฝ้ายจากด้านนู้นก่อนดีกว่า เก็บถ่านไปครับ ไปเผาแร่เนาะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะครับเนี่ย เจอมันฝรั่ง โอเค เราเจอต้นข้าวด้วย บริเวณตรงนั้นผมขอยังไม่ไปแล้วกัน มันไกลไป โอ้ ผมลืมว่ามันมีแผนที่กลับบ้านได้ โอ้ เราก็เดินทางสะดวก แต่มันไม่ค่อยมีอะไร ผมก็ควรจะกลับดีกว่า กลัว เป็นโรคกลัวที่ห่างไกลบ้านอะ โอเค ขุดเลย โอ้ย ทำไมมันหิว โอ้ย มีขนมปัง ขุด ได้ครบ4อันไหมเนี่ย ไม่น่าได้ เฮ้ย ได้ พังพอดีด้วย เป๊ะมากนะครับ อ๋อ ตีพวก สัตว์พวกนี้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ โอ้ แต่รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ กว่าอันเก่าในโทรศัพท์ โอ้โห ใกล้มืดอีกแล้ว ใช่ไหม ใช่ โอ้โห บ่ายสี่แล้วครับเนี่ย บ่ายสี่ครึ่ง ไม่มีอะไรเลย โอเค ถึงบ้านแล้วครับ ไป เราลงเหมืองกันเลยดีกว่า ปลูกข้าวกันดีกว่า ในช่วงต้นนี้ข้าวเราก็จะเติบโตช้านิดนึง เพราะว่าเราไม่มีน้ำให้มัน แล้วผมก็ขี้เกียจไปตรงนู้นด้วยสิ ไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจ ขี้เกียจทุกอย่างครับผม มนุษย์แห่งการขี้เกียจครับ โอเค เราปลูกบริเวณตรงไหนดี หน้าบ้านตรงนี้เลยกัน หนึ่ง สอง ปลูกทั้งหมด12ช่อง หนึ่ง สอง สาม ช้ามาก โอ้ เราจะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ต้องไปตัดอะไรมากมาย 1 2 3 4 4 3 12 โอเคครบละ อย่างละ6เนอะ โอ้ยมืดแล้ว ไปกันดีกว่า ไปลงถ้ำกันดีกว่า เดี๋ยวจะเผาเนื้อสัตว์ไว้สักนิดนึงแล้วกัน เนื้อเราต้องใช้กองไฟใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ ผมถามใครจะตอบแล้วครับเนี่ย หล่อนนะ ไม้ไม่มี ไม้อยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่มีหมด โอเค เสียใจอะ ไม่เป็นไร เอาที่จำเป็นก็พอ พอลงเหมืองเราต้องเก็บของเยอะมาก เก็บทุกอย่างที่ไม่ใช่ที่ขุดกับทอช แล้วก็อุปกรณ์สร้างทอช โอเค จัดครับผม จัดให้เรียบร้อย เอาที่ขุดมา นี้ นี่ โอเค ไป ลงเหมืองกันครับ ไป โอเค ใช้หลักสูตรเดิม ลืมปุ่มอีกแล้ว F5 โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับในถ้ำนี้ โอเค เหมือนมีถ้ำด้านบนอ่ะ ผมไม่รู้สิ มีนิดเดียว ไม่เป็นไร เราไปกันต่อดีกว่า ขุดช้ามากเลย ถ้าเราเจอบอลนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับ ท็อตก่อน ท็อตไม่มี กลัวความมืด ผมไม่ได้กลัว มันมืด มันมองไม่เห็นเฉยๆ พ่อค้า โอ้ ว้าว สักครู่นะ
ฮะ อัดคลิป อัดคลิปแป๊บนึง ไม่รู้เลย กิน เดี๋ยวลง
โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อรูนกันต่อนะ โอเค ขอบคุณครับพ่อค้า อยู่ไหนพ่อค้า นี่แน่ สักที งั้นผมขอตัดไปตอนที่ขุดเจอพวกแร่พวกถ้ำอะไรเลยกันหน่อยครับ พี่ ลิ้นพันไปหมดเลย